อยากส่งสินค้ามาขายที่ประเทศจีนฟังคลิปนี้ค่ะยาวแต่ว่ามีประโยชน์นะที่มีคนถามบีมมาเยอะมากๆนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการส่งของมาขายที่จีนนี่บีมก็จะขายของไปด้วยนะคะ ทุกคนก็จะต้องดูบีมขายของไปด้วยนะ สนับสนุนโดยเซรั่มโอมิจาค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มที่บีมใช้มาประมาณ เกือบเดือนแล้วทุกคน แล้วบีมก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่บีมตื่นมาตอนเช้านะ หน้ามันจะแบบเงาเงาเรียบๆค่ะ ใครเคยใช้ครีมเจลบ้าง มันจะให้ความรู้สึกเหมือนครีมเจล แต่ว่ามันจะเบาบางกว่านะคะตัวนี้ happy มากกับเซรั่มตัวนี้นะคะ พูดถึงเรื่องการนำเข้าสินค้าจากจีนนะคะ ไม่ใช่สิส่งออกสินค้ามาประเทศจีน คือบิมจะบอกก่อนว่าประเทศจีนอ่ะมันดีตรงที่ว่าถ้าสินค้าเราติดตลาดที่จีนแล้วเนี่ย margin มันเยอะมาก คือจะมีคนซื้อเยอะมาก อย่างเช่นสินค้าอะไรบ้างที่มันดังๆในจีน พวกหมอนยางพาราประเทศจีนไม่มีอ่ะ เช่นพวกมิสทีนอะไรอย่างเงี้ยที่มันดังๆเมื่อหลายปีก่อนนะคะ แต่ว่ามันหายหายไปนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากการ